คุณก็รู้ ว่าบริษัทผมร่วมมือแต่กับบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น
และแบบไหนกันครับที่เขาเรียกกันว่าบริษัทใหญ่
พอดีฉันมีสัญญาฉบับหนึ่งจะให้พี่เซ็นน่ะ
มูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ20 ล้านค่ะ
เฮียจ๋า เดี๋ยวไปชงชาให้ผมสักเหยือกสิ เดี๋ยวเฮียตาลเขาจะมาละ ผมนัดแกไว้เรียบร้อยแล้ว
อ้าว ก็ไหนเฮียตาลเขาบอกว่าบริษัทของเราเล็กเกินกว่าที่จะร่วมงานกับเขาไม่ใช่หรอ พี่ยังไม่ตัดใจอีกหรอ
เออ พี่มีวิธีแล้วกันนา
อืมวิธีอะไร อืม
คุณก็รู้ ว่าบริษัทผม ร่วมมือแต่กับบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น
และแบบไหนกันครับที่เขาเรียกกันว่าบริษัทใหญ่
ผมคิดว่า
ผัวจ๋า
มารยาทอ่ะไม่รู้จักเหรอ คุณก็เห็นอยู่ว่าผมคุยกับเฮียตาลอยู่อะ มีอะไรรีบพูดมา
พอดีฉันมีสัญญาฉบับหนึ่งจะให้พี่เซ็นน่ะ
มูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
อืม ประมาณ20 ล้านค่ะ
ผมบอกคุณหลายรอบแล้ว ว่างานเล็กๆแค่เนี้ย คุณตัดสินใจเองได้เลย ไม่ต้องมาปรึกษาผมหรอก ขอโทษทีนะครับ มาเรามาคุยงานกันต่อดีกว่า
เฮียอาร์ต งาน20 ล้าน คุณยังไม่ได้ดู คุณก็เซ็นเลยเหรอ คุณไว้ใจภรรยามากไปหรือเปล่า
อ๋อ งานเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับ อืม ความเสี่ยงก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ด้วย อีกอย่างเนี่ย ผมอยากให้ภรรยาของผมแกได้ฝึกฝนฝีมือตัวเองหน่อยนะ มามามาไม่ต้องสนใจหรอกครับ เรามาคุยงานของเราดีกว่า
จริงๆแล้วผมว่า บริษัทคุณก็ไม่เลวนะ ดูมีอนาคตมาก
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ผัวจ๋าผัวจ๋า
ทำไมไม่เชื่อฟังกันเลย ผมคุยงานกับเฮียตาลอยู่เนี่ย มีงานอะไรอีกรีบพูดมา
พอดีว่าคุณเบิร์ตที่ร่วมงานกับเรารอบที่แล้วอ่ะ เขาติดต่อมาอยากให้พี่ไปทานข้าวเย็นนี้พี่ว่างไปไหม
ตอบแกไปเลยพี่ไม่ว่าง พี่คุยงานกับเฮียตาลเขาอยู่เนี่ย
เฮียอาร์ตครับ
น่า บอกแกเลยเดี๋ยวพี่โทรกลับ
คุณเบิร์ตที่เป็นนักธุรกิจวัยรุ่นพันล้านคนนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอครับ
อ๋อ รู้จักกันสิครับ ก็ค่อนข้างสนิทกันเลยนะครับ ปกติเนี่ยว่างๆเราก็นัดกันไปกินข้าวบ้าง เล่นฟุตบอลบ้าง สบายๆชิลๆเอ็กซ์ไซส์ครับตามประสาวัยรุ่น
พี่อาร์ตดูนี่สิ เฮียซิงเขาโทรมาหาอีกแล้วอะ เมื่อกี้เขาก็โทรมา เขาบอกว่าเขาอยากนัดคุยกับพี่อีกรอบนึงเรื่องโครงการรอบที่แล้วอะ ที่เราไม่ยอมรับงานเขาไว้อะ
เฮน ที่ว่า หนูไม่รู้สึกเลยเหรอว่าหนูไม่มีมารยาทอ่ะ คุณตาลเขาก็นั่งอยู่นี่ทั้งคน หนูนี่พูดขัดตลอดเลยนะ ไปบอกคุณซิงเขานะเดี๋ยวพี่จะโทรกลับเอง อืม เอาแบบนี้ไหมครับเฮียตาล สัญญาของเราเนี่ยไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยว คุณลองเอากลับไปคิดดูก่อนเนาะ ผมก็อยากจะคิดทบทวนอยู่เหมือนกัน
ไม่จำเป็นหรอกครับเฮียอาร์ต เรารีบมาเซ็นสัญญากันดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่าเฮียอาร์ตดูงานยุ่งๆนะครับ ผมกลัวว่าจะไปรบกวนเวลาคุณนะครับ
ผมว่า คุณลองคิดทบทวนดูอีกครั้งไหมครับ ไม่ต้องรีบตัดสินใจหรอก
พี่อาร์ต พี่ดูสิ เฮียตาลเขามาหาพี่ตั้งหลายรอบอะ พี่เซ็นเถอะเนาะ เซ็นเถอะ
เซ็นเลยเนาะ
เซ็นเถอะเซ็นเลยเซ็นเลย
ก็จริงนะ เฮียตาลเขาวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบก็น่าจะเหนื่อย อืม เอาอย่างนี้ไหมครับ เรามาเซ็นสัญญากันเลย ถือว่าช่วยๆกัน
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ ขอบคุณคุณอาร์ตที่ให้โอกาสผมได้ร่วมงานนะครับ
ยินดีเช่นกันครับ
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ ไว้เจอกัน